อันนี้คุยกันอวิชชาเนี่ยแหละนะ อวิชชามันไม่รู้ไงว่ามันไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียงที่หลวงพ่อบอกเห็นไหมจริงๆมันก็ไม่เรียกว่าเสียงนะเนี่ยดูดีๆสิ มันเป็นแค่ vibration ไงที่มันสะเทือนอากาศออกไป แต่ถ้ามันไม่มีหูเนี่ยมันจะไม่เกิดการได้ยินนะไอ้หูเนี่ยมันก็เลยมีไอ้แผ่นเรดาร์ออกมานี่ไงเพื่อจะรับไอ้แรงสั่นสะเทือนเข้าไปตรงนี้แล้วมันก็จะมีไอ้ไอ้ไอ้เส้นพวกนี้แหละเพื่อให้ไอ้เสียงเนี่ยมันหมุนเข้าไปแล้วก็จะมีกระดูกสามชิ้นใช่ไหม กระดูกค้อนกระดูกทั่งแล้วก็กระดูกรูปหอยโข่ง กระดูกรูปหอยโข่งมันจะเป็นเส้นประสาทเล็กกว่าเส้นผมสองร้อยเท่านะ มันก็เลยรับไอ้แรงสั่นสะเทือนที่มันให้เกิดการไหวตัวของไอ้เส้นประสาทนี่ไงแล้วมันก็ผ่านไอ้ที่ว่างไปเพราะว่าถ้าร่างกายมันไม่มีที่ว่าง ไอ้ vibration นี้มันจะผ่านไปไม่ได้ นี่มันผ่านไปที่ระบบประสาทใช่ไหมไอ้แรงสั่นสะเทือนคลื่นคลื่นพลังงานมันก็ไปเก็บ ไว้ที่ memory แล้วก็แปลสภาพตามสัญญาว่าไอ้คำเนี้ยแปลว่าอะไร ซึ่งถ้าไปอยู่ประเทศจีนมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะไปอยู่อะไรแอฟริกามันก็เพราะว่าไอ้สัญญา ของไอ้ vibration นี่มันไม่มีไงอันนี้ที่มนุษย์มาปรุงแต่งเรียกว่าจีสังขารนี่ไงอวิชชามันปรุงวจีสังขารปรุงคำพูดขึ้นมาอย่างเงี้ย คำพูดแบบดูถูกข่มเหงอะไรก็แล้วแต่เห็นภาพไหมซึ่งมันไม่ได้มีเลยจริงๆมันเป็นแค่เสียงเฉยๆแต่ว่าเสียงมันก็ไม่ใช่เสียงแต่อวิชชามันไม่รู้มันก็เลยมาปรุงไอ้วจีสังขารหรือจะปรุงคำพูดที่จะหลอกลวงกัน รู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเป็นเจ้าของเหมืองเพชรนะเว้ยแบบที่ Tinder สิบแปดมงกุฎ Tinder ที่มัน ปลอมตัวเป็น <laughs> ลูกเจ้าของเหมืองเพชรไงเห็นไหมอันนี้คนมันก็ไปเชื่อภาษาไงว่าเป็นเจ้าของเหมืองเพชรต้องรวยก็ถูกเขาหลอก ถูกเขาหลอก เคยดูไหม ไม่เคยดู อย่างเช่นถ้าถ้าเราไปเจอผู้ชายที่บอกเขาเป็นเจ้าของเหมืองเพชรแล้วเขาบอกตอนเนี้ยเขาถูกระงับไอ้บัตร American Express เพราะว่าศัตรูกำลังไล่ล่าเขาอยู่เขาก็จะขอยืมบัตร American Express เรานี่เราก็นึกว่าเขารวยตั้งห้าแสนล้านเขาจะขี้โกงเราทำอะไรมันก็ยอมให้เขาเอาบัตรไปรูดไง มันก็หลอกทีสามสี่คน <laughs> เป็นหลอกคนโดนกันเป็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 นร้อยล้านนั่นแหละ แต่มันก็เชื่อระบบไงที่เราเพราะมันคือมันคือ The Matrix ที่เราเพราะมันเชื่อระบบว่าถ้าคนเป็นเจ้าของเหมืองเหมืองเพชรมันก็ต้องรวยสิวะใช่ไหม แต่พอปรุงวจีสังขารปรุง กายสังขารไงใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยแต่ถือว่าไปหลอกเป็ดหลอกไก่ไม่ได้นะเพราะมันไม่รู้เรื่องว่าไอ้เสื้อผ้าเนี้ย ไอ้กายสังขารแบบเนี้ยมันมันสมมุติเรียกว่าคนรวยหรือคนดัง หรือว่าไอ้วจีสังขารแบบเนี้ยมันสมมุติเรียกว่าอะไรมันไม่รู้เรื่องหรอกมันมันแค่มันแค่ใช้ความรู้สึกไงใช้ความรู้สึกมันเด็กไอ้โยม เด็กมันแค่ใช้ความรู้สึกมันไม่รู้เรื่องหรอกเด็กพูดถึงเด็กที่เกิดใหม่ๆนะโยมนะพวกเด็ก อัฟกานิสถานเด็กเยอรมันเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเป็นมันเป็นชาวแล้วมันไม่เคยรู้เรื่อง แต่มันเจอพระมันก็ไม่มันก็ไม่รู้ว่าพระสายไหนมันไม่รู้เรื่องนะโยมแต่มันรู้สึกได้ไง จาก vibration ว่าใจดีหรือไม่หรือว่าใจร้ายอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เหมือนไอ้พวกห่านพวกเป็ดพวกไก่เห็นไหมมันก็ไม่รู้หรอกว่านามสกุลอะไรสายไหนรวยหรือไม่รวยมันใช้ความรู้สึก หลวงพ่อใจดีแล้วกันนะมาใกล้ๆแล้วปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่นั้นนะโยมชีวิตจริงๆจริงๆมันก็เป็นงั้นจริงๆนะแต่พอมนุษย์มันมาสร้างไอ้ The Matrix สร้างเปลือกขึ้นมามันก็เลยไปสนใจเปลือกไงมันก็เลยไม่สนใจไอ้ตัวไอ้ตัวความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็มองข้ามไปแล้วกันนะเพราะว่า มันมีผลมันมีผลต่อเรื่องเวทนานั่นเองทั้งหมดแล้ว คือถ้าผู้หญิงได้ผู้ชายรวยไปมันก็จะ หาสุขเวทนาได้ง่ายได้ได้บ้านหลังใหญ่ได้รถได้เสื้อผ้าได้กระเป๋าได้แหวนเพชรอะไรล่ะ แต่ไอ้พวกเป็ดไก่ไม่รู้เรื่องเพราะว่าไอ้แหวนเพชรอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มีความหมายอยู่จริงนะมนุษย์มันสมมุติขึ้นมาไง แต่ที่เต๋าก็ถึงบอกว่า ถ้ามนุษย์ อุปโลกไอ้ของหายากแต่มนุษย์จะทะเลาะกันคือมันไม่อยู่จริงไงโยมไอ้ของพวกนี้แต่มันแต่งขึ้นมาไง แต่ถ้ามนุษย์เอาไอ้ตัวปัญญาแบบเนี้ยมาเป็นใหญ่มนุษย์ก็จะพินาศก็ต้องเอาคุณธรรมขึ้นหน้าไงคือปัญญาเนี่ยมันสามารถ ล้ำเส้นล้ำเส้นคือคิดที่จะเอาเปรียบเขาได้ไงเข้าใจไหมคือมันฉลาดแต่มันก็สามารถคิดในทางเอาเปรียบได้มันไม่ได้ฉลาดแค่ แค่ได้ตามสิ่งที่ถูกต้องตามตามกำลังแต่ว่ามันฉลาดที่จะได้มากกว่านั้นอีกไงอันนี้ไอ้ตัวปัญญานี่ถ้าปัญญามันขาดคุณธรรมนึกออกไหม มันก็ มันก็อันตรายแล้วนะแต่ถ้าคุณธรรมมันนำหน้าปัญญาอันนี้ลัทธิเต๋านะเหลาจือนะ มันก็มันก็จะรอดแหละแต่นี่มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้น มัน อะไร จริงๆไอ้สองตัวนี้มันก็มีบทบาทต่อชีวิตทุกคนนะ ไอ้ปัญญากับไอ้คุณธรรมนะจริงๆก็ถือว่าไอ้สองตัวเดียวเป็นตัวโรแมนติกที่สุดนะ คือความฉลาดก็คือไอ้ wisdom กับตัว kindness เนี่ยแหละ แต่ถ้าไม่ wisdom เดียวไม่มี kindness มันจะน่ากลัวคือฉลาดแล้วแต่ไม่มีคุณธรรมเนี่ยโอ้โหไอ้หนูไปเจอผู้ชายที่ฉลาดแล้วไม่มีคุณธรรมเนี่ย เสร็จเลยรับประกันพูดถึงว่าเวลาปฏิบัติธรรมใช่ไหมไปอยู่เยอรมันไปอะไรถ้าคุณไม่คิดอย่างนั้นคุณไม่เอาเรื่องพวกนี้ไปมันจะเป็นอิสระทันทีเลยแต่ถ้าไปอยู่เยอรมันไปอยู่สวิตแล้วก็ยังยึดแต่ชื่อคนไทย ข้างบ้านข้างวัดข้าง อะไรเดี๋ยวละแล้วก็ไปคิดต่อไปโกรธต่อเห็นภาพไหมมันก็เป็นหมาผูกอยู่กับเสา ที่พระเจ้าอยู่มันอยู่ที่เดิมคือไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนแต่พอมาบวชแล้วที่มันจะปลดล็อกทันทีเลยถ้าไม่เอามาไว้ในไอ้ไอ้ไอ้มโนทวารนะ คือไอ้ตัวมโนทวารเนี่ยหมายว่า ไอ้ทวารทั้งหกเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายมันก่อกรรมไม่ได้ถ้าไอ้ตัวจิตเนี่ยมันไม่ก่อกรรมไอ้ตัวนี้ไม่มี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 บทบาทคือมันตกไปเฉยเลย คือมันเหมือนบทพระพายะคือมันเห็นสักแต่ว่าเห็นเพราะว่ามันไม่ออกไปก่อกรรมทางมโนทวารไง แล้วก็ได้ยินนะเสียงนกร้องเสียงไก่ขันอย่างเงี้ยมันไม่ออกไปก่อกรรมทางมโนทวารมันก็ผ่านไปเฉยๆกลิ่นรสสัมผัสกายทั้งหมดเลยล่ะไอ้ตัวมโนทวารในตัวเดียวเลยมันนั่งสมาธิไม่เห็นเลยมันไม่ได้เห็นอะไรเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่มามโนทวารเนี่ยมันก็จะสร้างโลกของมันขึ้นมาตลอดเวลาแล้วมันก็เป็นความว่างนะแต่มันก็จะสร้างโลกในความว่างขึ้นมาจากจากสัญญาที่เป็นคุ้นชินไง แต่งเรื่องนู้นแต่งเรื่องเอาสัญญามา ปฏิปต่อไง นี่ไอ้ไอ้สังขารเนี่ยเรียกว่า มันคือการประมวลเปรียบเทียบเอาสัญญามาประมวลเข้ามาไงคือเอาความจำอ่ะ คำพูดนี้หมายถึงอะไรก็ประมวลเข้ามาแล้วก็มาเปรียบเทียบอย่างนี้ มันจะประมวลเปรียบเทียบตลอดนี่คือสังขารไงอันนี้เวลานั่งสมาธิมันก็ยังไม่หยุดมันก็ยังเอาไอ้สัญญาเนี่ยมาประมวลเปรียบเทียบไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่มันยังที่มันยัง ที่มันยังไม่เคลียร์ คือส่วนใหญ่คนเราเนี่ยจะไม่ค่อยคิดเรื่องที่มันมีความสุขเพราะไอ้ความสุขเนี่ยมันสมบูรณ์แบบไปแล้วแต่มันจะคิดถึงเรื่องปัญหาที่มันยังแก้ไม่ตกนี่ไงเข้าใจไหมมันก็จะยังคิดต่อแต่ถ้าปัญหาก็แล้วมันแก้ตกไปแล้วคือมันแล้วใจแล้วเอาเข้าใจแล้ว อย่างเช่นเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียงหยุดคิดไปเถอะอย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกว่าไม่มั่นหมายโดยความเป็นรูปทั้งหลายเห็นไหมอย่างเดินมาเนี่ย รูปใบไม้แห้งรูปกิ่งไม้รูปไม่มั่นหมายเป็นรูปมันก็ก่อกรรมไม่ได้ไง ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเสียงทั้งหลายใช่ไหมเสียงนกเสียงเป็ดเสียงผู้คนฝั่งขนุน เสียงรถแทรกเตอร์อะไรเงี้ย ไม่มั่นหมายเป็นเสียงมันก็ก่อกรรมไม่ได้มันก็จบกิจยังไงไม่มั่นหมายในรูปในเสียงในกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมารมณ์การละวิชามันก็แบบเดียวกันนะก็เห็นรูปเป็นอื่นก็คือมันไม่ใช่รูปนี่ไง นี่ที่เราว่าไอ้การที่มันคุ้นชินเนี่ยอยู่กับคน คนเนี้ยมีเขาในรูปเห็นไหมมันคุ้นชินแต่พอไปอยู่อีกที่นึงปั๊บ มันไม่ใช่รูป มัน <laughs> มันไปแค่ไอ้ไอ้อะไร element ที่มันผ่านไปเกิดดับผ่านไปจริงๆถ้าเราหลักวิทยาศาสตร์นะรูปมันก็เซลล์มันก็เกิดดับนาทีนึงไม่รู้กี่ กี่ล้านแล้วกันนะหรือว่าคือคำว่าไอ้เกิดดับเนี่ยมันรวมไปถึงอะไรบทไงอย่างเมื่อเช้าอยู่ที่โรงครัวมันดับไปแล้วมันไม่ใช่รูปเราแล้วรูปนั้นมันดับไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ามันเป็นมุมมองที่เห็นว่ามันเป็นแค่ธาตุที่มันขยับแล้วมันก็ดับไปแล้วหรือว่าเดินจงกรมเนี่ยก้าวหนึ่งยกไอ้ไอ้รูปข้างหลังก็ดับไปแล้ว คือมันไม่มีอยู่จริงเขาถึงใช้อริยบทมาดูว่าอริยบทที่มันดับไปได้เนี่ยรูปมันก็รูปนั้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรา นอกจากว่าไอ้อริยบทที่นั่งเนี่ยไปก่อกรรมมันก็จะจำไว้ว่าตอนนั้นไปก่อกรรมพูดเถียงกับใครมาแต่ถ้ามันไม่มีการก่อกรรมรูปมันดับไปเฉยๆเลยนะ หรือว่าเวทนาที่กินอาหารมันก็ดับไปเฉยๆถ้ามันไม่ไปก่อกรรมสัญญาเรื่องก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันก็ดับไปอีกถ้ามันไม่ไปก่อกรรมสังขาร คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ดชิวหาวิญญาณก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันก็ดับไปเฉยๆเพราะว่ามันไม่มีกระบวนการก่อกรรม แต่ถ้ามันมีไอ้ผัสสะพวกนี้แล้วมาเอาไปก่อกรรมนี่ไงมันก็จะเกิดบันทึกไว้ในในสัญญาเช่นตอนตายอย่างเงี้ย เช่นไปทะเลาะเขาก็ตอนกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอาชามก๋วยเตี๋ยวเป็ดคว่ำหัวเขาอะไรเงี้ยใช่ไหม เปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะมันก็จะจำเอาไว้แล้วมันก็จะคิดในแง่ในแง่ในแง่ไม่สบายใจมันก็สืบต่อไปให้อารมณ์ทุกข์แล้วก็ไปเกิดเป็นพวกอบายภูมิอย่างเงี้ย นี่มันฉลาดแล้วมันก็ พยายามที่จะไม่ออกไปก่อกรรมกับไอ้ไอ้ผัสสะห้าตัวนี่ไง โดยมโนทวารมันก็จะไม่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  ไม่ไม่ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมาก่อกรรมแล้วกันนะ วิธีเรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่มีเรื่องอะไร หลักการคือเรื่องอายตนะหกโยม นี่ถ้ามันดูแลอายตนะหก ให้มันเข้าใจได้นะเพราะว่าอายตนะหกมันมีทั้งวันไงมันมีทั้งวันนั้นไอ้การละอวิชชา ถ้ามันตั้งใจจะละนะว่าไม่เอาอะไรเรื่องโง่เนี่ย ก็คือมันก็เห็นรูปเป็นอื่นไง เสียงเนี่ยเป็นอื่นไปแล้วมันหลวงพ่อเคาะกี่ครั้งมันก็เป็นอื่น เสียงอื่นก็เหมือนกันถ้ามันไม่เอาไม่เอาวจีสังขารเนี่ยไม่ไปเอาเรื่องของวจีสังขารนะมันก็มันก็เลยสักแต่ว่าเสียงนี่ไงที่มันดับไปเฉยแต่ถ้ามันเอาวจีสังขารให้พูดงี้หมายความว่าไงวะใช่ไหมโยมเนี่ยมันก็จะยุ่งแล้วมันจะยุ่งแล้ว ซึ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่าไอ้ปปัญจสัญญา มีอนุสัยเจ็ดเจ็ดตัวเข้าไปเข้าไปยุ่งกับไอ้เสียงนี่ไง เช่นจำไว้ด้วยราคะจำไว้ด้วยปฏิฆะไม่พอใจจำไว้ด้วยทิฏฐิเห็นไหมมานะได้ยินเสียงปั๊บมีทิฏฐิมานะ ว่ารู้ไหมว่าเราเป็นใครหรือเราฉลาดกว่าเรา มีตำแหน่งสูงกว่ามันก็จะยุ่งกับไอ้เสียงนี่แต่ถ้ามันไม่เอาเรื่องมันก็แค่สักแต่ว่าไงจนถึงภาวะราคะอยากได้ภาวะที่ดีกว่าวิจิกิจฉาสงสัยแล้วก็อวิชชาเจ็ดตัวเห็นไหม เรียกว่ามันมันไปจำไว้ผิดแต่ถ้ามันละไอ้ความจำเจ็ดตัวนี้มันก็จบละเพราะมันไม่ออกไปก่อกรรมไงมันไม่ออกไปก่อกรรมแต่มันมาจากแค่อายตนะหกอย่างเดียวเลยนะที่แรก ที่อวิชชามันไม่รู้อ่ะ มันไปมั่นหมายว่าเป็นรูปเป็นเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมารมณ์ หรือมั่นหมายว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจพูดถึงละอวิชชามันก็มีอยู่แค่นี้นะ นี่ถ้ามันยังทำไม่ได้เขาก็ให้ทบทวนเช้าสิบกลางวันสิบเย็นสิบบ่อยๆเพื่อมันให้มันเกิดคุ้นชินแต่ส่วนใหญ่คนที่เรียนเนี่ยมันไม่ได้มาทบทวนไง พูดถึงพิจารณาเรื่องละอวิชชานะทุกวัน แต่ก็ที่สำคัญก็ต้อง ผ่อนผ่อนชีวิตให้มันปลอดโปร่งหน่อยนะอย่าไป อย่าไปเคร่งเครียดกับการปฏิบัติจนเกินไปแล้วมันจะเครียดเดี๋ยวมันจะเครียด เอาพอดีพอดีอ่ะจัดให้มันพอดีพอดี หรือเวลานั่งแล้วมันรู้สึกว่ามันนานเกินไปมันอึดอัดมันปวดมันเมื่อย เพราะงั้นไอ้เลือดลมมันจะไม่เดินไงไอ้ระบบเผาผลาญ ก็ต้องออกมาเดิน พูดถึงละอวิชชานะ รูปเป็นอื่นทั้งหมดรูปมะม่วงก็เป็นอื่น อะไรก็เป็นอื่นหมดถ้าดูง่ายๆก็ไปดูพวก เศษใบไม้แห้งก่อนแล้วกันง่ายๆดีดอกไม้ที่มันร่วงมันก็ไม่ใช่ นะมันก็เป็นอื่นนะที่มันเคยสวยแป๊บเดียวมันก็ร่วงแล้ว ดอกอะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดนะ ถ้าพิจารณารูปเป็นอื่นไม่ใช่รูปอย่างนี้เราจะเห็นว่าอาการก่อกรรมมันจะไม่มีหรือเสียงที่เราก็เดินไปดูฟังเสียงน้ำไหลเสียงนกร้องไอ้ง่ายๆไปก่อนไม่มั่นหมายด้วยความเป็นเสียงทั้งหลายนั้นมันก็ก่อกรรมไม่ได้แต่ที่บอกพอไปคุยกับคนนี่ไง คุยกับคนเนี่ย คือคนเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันชอบแสดงความคิดเห็นเข้าใจไหมเวลาแสดงความคิดนะมันคือเรื่องปรุงแต่งอันนี้เรื่องเดียวกันในโยมมันก็แสดงความคิดเห็นต่างๆกันไปมันก็คือปรุงแต่งต่างไปนี่ถ้าไปโต้ตอบเขาเหนื่อยฟรีเพราะไม่มีอะไรเรื่องจริงเลยมีแต่เรื่องปรุงทั้งนั้นใช่ไหม พูดถึงว่าวิธีอยู่นะอย่าไปยุ่งกับไอ้ไอ้เรื่องปรุงแต่ง แต่ถ้าอยู่กับธรรมชาติมันจะง่ายกว่าแล้ววันหนึ่งไอ้แต่ละวันเนี่ยไอ้ไอ้ตัวกระบวนการ นิวรณ์ห้ามันไม่เข้ามาคือที่หลวงพ่อไปเจอคนปั๊บก็จะมีกามฉันทะบ้างพยาบาทบ้างฟุ้งซ่านบ้างอันนี้ไม่มีไม่มีอยู่กับธรรมชาติแล้วพอมันมีความสุข มันก็ง่ายแล้วมันจะเข้าสมาธิง่ายเพราะว่า ไอ้ ไอ้จิตเนี่ยมันจะไปโฟกัสที่ความสุขมันมันมันอยู่แค่ตรงนี้เองพอมันมีความสุขปั๊บจิตมันจะโฟกัสที่ความสุขแล้วมันจะตั้งมั่น เหมือนคนที่มีความสุขแล้วมันไม่อยากไปไหนจิตที่มันมีความสุขมันก็ไม่อยากออกไปไหนละเหมือนหลวงพ่อนั่งสมาธิเมื่อคืนมันก็ไม่อยากออกจากสมาธินะเพราะว่ามันมีความสุขแล้วมันก็คิดว่าจะออกไปทำอะไรเนี่ย คือถ้าอยู่ในสมาธิเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บเพราะว่าจิตมันแยกตัวออกมา จากไอ้การเข้าไปคลุกคลีในร่างกายไง มันเหมือนว่ามันเหมือนเข้าไปอยู่ในรูปพรหมแล้วกัน ใช่ไหมมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนมิติไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปอยู่ในอารูป อารูปพรหมอย่างเงี้ย อารูปพรหมเขาก็ไม่เขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องร่างกายเพราะจิตมันจิตมันอะไรอ่ะมันเข้าไปโฟกัสอีกอารมณ์หนึ่งแทนหรือเข้าเขาเรียกว่าเข้าไงมันชื่อบอกว่าเข้าเข้าสมาธิเข้าฌานเห็นไหมก็คือมันเข้าไปอยู่อีกที่หนึ่งมันไม่อยู่ที่นี่มันไม่อยู่ที่นี่ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับรูปแบบทางกายมันมันเกี่ยวกับไอ้ไอ้โครงสร้างทางจิตใจ ไม่งั้นพวกฝรั่งก็หมดสิทธิ์เพราะว่าฝรั่งมันนั่งขัดสมาธิไปได้อยู่มันก็นั่งเก้าอี้กันนั่งอะไร อะไรก็ได้ หรือถ้านั่งแล้วมันบรรลุธรรมไอ้พวกคนง่อยก็บรรลุก่อนเพื่อนแล้วเพราะมันง่อยมันไปไหนไม่ได้ ใช่ไหมโยมหรือคังคกมันก็นั่งทั้งวัน <laughs> คืออันนี้เขาอธิบายแบบนี้จริงๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับอิริยาบถมันเกี่ยวกับโครงสร้างทางทางจิตใจต่างหากแต่ว่าอิริยาบถมันก็ต้องสัปปายะ หมายว่าถ้าท่านั่งอ่ะมันมัน มันไม่ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ไม่ตึงไม่เกร็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะหรือว่าเดินท่านท่านนั่งนานแล้วมันเจ็บก้นแล้วก็กล้ามเนื้อมันไม่ค่อยขยับตัวมันก็ไปเดินไงไปเดินเพื่อให้มัน activity นี่การเดินมันก็เหมือนกันอีกแล้ว มันอ่าไอการภาวนาเนี่ยถ้าเข้าใจเรื่องการเดินจงกรมเนี่ย มันก็จะมันก็จะง่ายก็คือหมายความว่าพระเจ้าให้ดูว่าปลายจงปลายทางจงกรมอ่ะตัวจะเดินไปที่เสาอย่างเงี้ยที่ประตูนะ หมอนึกออกไหม ที่ประตูตอนนั้นมันมีโลภโกรธหลงไหม ไม่มีพอเดินไปปั๊บก็ไปเติมลงไปไง แล้วคุณหมอก็หันไปดูข้างหลังข้างหลังก็ไม่มีโลภโกรธหลงอันนี้พระพุทธเจ้าให้ดูว่าปลายทางมันก็ไม่มีอกุศล ระหว่างทางเท้าก็ทบพื้นมันก็ไม่เติมโลภโกรธหลงเห็นภาพไหมไอ้ข้างหลังที่ผ่านมามันก็ไม่มีอีกแล้วทีนี้พอมาเดินกลับไปมาไม่มันมีอะไรเลย นี่หรือว่าตรงประตูเนี่ยมันมีนรกสวรรค์ไหม มันก็ไม่มีก็ไปสร้างมันทำอะไรอ่ะก็คือเดินไปแล้วไม่มีอุปทานไม่ไปก่อกรรม นรกสวรรค์นั้นก็ไม่ปรากฏนี่ไงเข้าใจไหมนี่เวลาเดินที่เนี่ยหลวงพ่อจะมองไปที่ต้นไม้ข้างหน้าต้นไม้ต้นนี้ยังไม่มีนรกสวรรค์ ยังไม่มีเราเกิดตรงนั้นเลย แล้วเวลาเดินไปมันก็ไม่ไปสร้างไอ้อุปทาน ไอ้ตัวภพมันก็ไม่มีไอ้ตัวภพคือภพคือการก่อกรรมไม่มีนรกสวรรค์มันก็ไม่ปรากฏใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกไอ้ฝั่งที่ไม่มีอุปทานเนี่ย มันเป็นฝั่งนิพพานมันคือมันมีอยู่แล้วที่ไม่มีอุปทานเนี่ยแต่ไอ้ฝั่งอุปทานเนี่ยมันเป็นฝั่งสังสารวัฏเพราะว่าพอมันยึดปั๊บมันก็ไปก่อกรรมได้นี่ไงคืออุปทานมันเป็นกิเลสวัฏมันก็ไปก่อไปก่อภพเป็นกรรมวัฏไอ้ชาติมันก็คือวิบากวัฏอันนี้คนทำไมเข้าใจปั๊บมันก็เหมือนหมาผูกอยู่กับเสาไปไหนมันก็ เอาเรื่องเดิมอะมาคิดมาก่อกรรมใช่ไหมเดินไปก็คนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ชอบก่อกรรมต้นไม้มันก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะเพราะต้นไม้มันก็เป็นธาตุสี่เหมือนกันนี่แหละ แต่ข้างข้างในต้นไม้มันมีอุปทานแต่ข้างในไอ้เนี่ยมันมีอุปทานเห็นภาพไหมนี่เวลาไปเจอคนมันมันไม่ได้เจอต้นไม้นะทั้งที่มันเป็นธาตุสี่เหมือนกันนะเพราะข้างในคนมีอุปทานไง มันก็จะยุ่งแล้วพอไปคุยกันปั๊บอุปทานมันก็ออกมา มาออกมากระทบกระทั่งก่อกรรมแต่แค่เดินจงกรมที่หลวงพ่อเล่าเนี่ย พิจารณาดูต้นไม้มันตรงนั้นก็ยังไม่มีไม่มีนรกสวรรค์จะไปทำมันทำอะไร ใช่ไหมอันนี้ก็จะง่ายนะในทางขณะเดียวกันมันก็ได้ออกกำลังกายด้วย คืออันที่สองเดินจงกรมก็คือทำให้อาหารมันย่อยร่างกายแข็งแรงทำสมาธิได้นานหมายว่ามันอยู่ได้นานเพราะว่าขณะที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ยังตั้งมั่นได้เข้าใจไหมมันก็เลยทำให้ทำให้คุ้นชินว่าแม้แต่แม้แต่อิริยาบถที่เคลื่อนไหว ก็เข้าสมาธิเข้าฌานได้ พุทธเจ้าก็ใช้ว่าถ้าท่านเดินแบบนี้ท่านก็เดินอยู่ในแดนทิพย์หรือถ้าท่านเดินด้วยการเจริญเมตตาท่านก็เดินอยู่ในแดนพรหมนี่ไงคือมันไม่ได้ว่าพรหมที่ต้องหน้าตาสีหน้านะหนูน้อยไม่ใช่ว่าสีหน้าหันไปแบบโหคอเป็นพัดลม หมุนได้ทุกทิศทาง คือมัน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 คือมันคือมันคือโลกของจิตใจถ้าทำในใจเรื่องเมตตาก็เหมือนเป็นพรหมเดินอยู่บนโลกมนุษย์อย่างนี้ นี่ถ้าทำในใจเรื่องของฌานมันก็เหมือนเดินอยู่ในแดนทิพย์ไงที่นั่งที่เดินนั้นเป็นทิพย์อย่างนี้ก็คือมันไม่ไปก่อกรรมแล้วกันนะง่ายๆแต่มันไม่ใช่รูปแบบไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่พิธีกรรมมันเป็น มันเป็นกฎธรรมชาติที่ฉลาดที่จะใช้กฎธรรมชาติอันนี้มันจะปลดล็อกไปเยอะเลยนะ คือมันปลดล็อกก็ไม่ต้องไประแวงเราว่าบวชชีแล้วมันจะผิดศีลข้ออะไรแล้วมันจะต้องอะไรอะไรวุ่นวายแต่มันเข้าใจกฎธรรมชาติแล้วก็ที่ที่หลวงพ่อบอก เขาถึงมีคำว่าอินทรีย์สังวรศีลไงก็คือมันแค่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ออกไปก่อกรรมชั่วเท่านั้นมันก็เป็นศีลแล้วแต่มันไม่ได้เกี่ยวว่าใส่ชุดอะไรถึงจะมีศีลนะหรือไปขอจากพระมาอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่มีอะไรนะคุยเรื่องละวิชาเรียนกันบ่อยแล้วจำได้ใช่ไหม เมื่อวานก็พูดนะวันแรกก็พูดนะ อันนี้ที่หลวงพ่อบอกมันต้องโฟกัสว่าหลวงพ่อสอนอะไรแล้วก็ต้องเอามาย่อย เอามาย่อยแล้วก็เอามาเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันว่าอะไรที่มันเหมาะกับเรา แต่ไอ้อวิชชาเนี่ยมันเป็นมันเป็นหัวหน้าใหญ่ ของสังสารวัฏโยม พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ย มันก็คือมารมันมีอยู่ห้าตัว และตัวแรกก็คือกิเลสมารคืออวิชชา แล้วมันก็มาก่อไอ้การปรุงแต่งอวิชชาเป็นปัจจัยกับสังขารไอ้สังขารนี่คืออภิสังขารมาร แต่มารมันไม่ใช่ยักษ์มารมารแปลว่าบังไม่เห็นความเป็นจริงเห็นไหมคืออวิชชามันมาบังไงใช้เขาใช้ก็อวิชชาบังหน้าที่พระเจ้าใช้นะคือไอ้ความความไม่รู้มันบังหน้าที่เวลาท่านตรัสรู้เนี่ยท่านก็จะท่านก็จะปาปารภ เรียกเปล่งพุทธอุทานขึ้นครั้งแรกว่าสัตว์โลกเดือดร้อนเพราะผัสสะบังหน้า เขามั่นหมายสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอื่นทั้งหมดคือไปผัสสะรูปแล้วมั่นหมายเป็นรูปไงมันก็เลยเกิดปัญหานี่ไงผัสสะที่เสียงให้มึงว่าใครวะเห็นไหมมันไปเอาเรื่องกับเสียงมันก็ถูกไอ้เสียงนี่บังหน้าอีกแต่พอละวิชาอะไรอวิชชาบังหน้าแน่นหนามันไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียงจบเลย จบเลยทีนี้ทุกคนมันมันเจอผัสสะแล้วมันถูกบังไงโยมมันถูกบัง ถูกบังว่ามันมันเป็นมันเป็นรูปเป็นเสียงจริงจังอย่างนี้เป็นต้นนี่อันนี้เป็นพุทธเจ้าท่านเปล่งพุทธอุทานครั้งแรกนะว่าสัตว์โลกเดือดร้อนเพราะไอ้ผัสสะมันบังหน้าเขามั่นหมายสิ่งใดสิ่งนั้นล้วนเป็นประการอื่นจากที่เขามั่นหมายทั้งหมดเลยคือไม่ใช่อย่างนั้นสักอย่างเดียวเหมือนที่เราพ่อ ที่ยกตัวอย่างง่ายๆสมัยนี้ที่เขามั่นหมายว่ากระเป๋ายี่ห้อนี้ดังเสื้อยี่ห้อนี้ไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องปรุงขึ้นมา แล้วก็มั่นหมายอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอีกพอหมดยุคสมัยไปเขาก็ไม่นิยมและยี่ห้อนี้หมดรุ่นไป เป็นกองขยะที่ไม่มีมูลค่าอะไรเลยแต่ว่ามันถูกบังด้วยการปรุงแต่งขึ้นมาว่าไอ้รูปกระเป๋ารูปเสื้อรูปรองเท้า พูดถึงภาษาบังหน้าเนี่ยเอาไหมนิ้งนะ อันนี้โลกมันสมมุติไงนี่ถ้าเดินอยู่กับธรรมชาติไม่ชินเอาไหมมันไม่มีละกระป๋องกระเป๋ารองทงรองเท้าเสื้อผงเสื้อผ้า <laughs> มันเหลือแต่อะไรใบไม้ก็ไม่ใช่ใบไม้ดอกไม้ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร มันก็จะง่ายไงไอ้การปรุงแต่งมันก็ไม่ค่อยปรากฏ ไอ้การจะไปก่อกรรมมันก็เลยมันก็เลยไม่มีไปด้วย ไอ้นรกสวรรค์ มันไม่ได้มีมาก่อนไม่ชีนึกออกใช่ไหมคือเกิดจักรวาลมานรกสวรรค์ไม่ได้มีนะ จนกว่ามันจะไปก่อกรรมนี่ไงมันถึงได้มีนรกสวรรค์แต่ไอ้ก่อกรรมเนี่ยมันก็มาจากไอ้ตัวไอ้กิเลสวัฏตัวแรกคืออวิชชาเห็นไหมที่มันไม่รู้ว่าไม่ใช่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมารมณ์มันก็เลยไปปรุงอภิสังขารมาร สังขารมันก็มีชื่อว่าสัญญาเจตนาเจตนาคือการก่อกรรมมันจะก่อกรรมแล้วมันก็เอารูปเอาเสียงกลิ่นรสอะมาปรุงดีปรุงร้ายนี่ไง มันก็เลยบังหน้านี่ไงอันนี้มารตัวที่สามพอมันปรุงเสร็จมันก็ได้ขันธ์ห้ามาเขาเรียกว่าขันธมารมันก็มาบังว่าไอ้รูปเนี่ยเป็นเราเวทนาเป็นเราความจำความคิดวิญญาณเป็นเราเนี่ย ไอ้ตัวที่สี่มันก็ได้เวทนาที่เป็นสุขอย่างนี้แล้วก็ไปติดสุขเขาเรียกเทวบุตรมาร อันนี้เขาใช้ว่าเทวบุตรมารแล้วสุดสุดท้ายตัวที่ห้าเขาเรียกมัจจุมาร คือพอความตายมันเกิดขึ้นมันก็เรียกว่าเราตายไง บางคนก็เลยอาจจะกลัวตายว่าเฮ้ยตายแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยแต่ถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่เราตายที่เราเพราะไม่มีเราเกิดไม่มีเราตายแล้วไม่มีเราไปนิพพานการปฏิบัติมันจะเรียบง่ายเลยนะคือตายก็ไม่กลัวเพราะไม่ใช่เราตายแต่มันต้องทบทวนบ่อยๆนะแล้วถ้าทุนิพพานนิพพานก็ไม่มีเราสักหน่อยหนึ่งหนูนึกออกไหม นิพพานแล้วมีเราอยู่ตรงไหนอะ ไม่มีเพราะมันเลิกปรุงแต่งไง แต่ที่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงคือมันปรุงแต่งว่ามีชั้นอยู่ในรูปอันนี้คนนี้ก็ปรุงแต่งมีชั้นในรูปอันนี้ก็ปรุงแต่งว่าชั้นไม่ในรูปมันก็เลยเอาปรุงแต่งมาคุยกันโยมทั้งที่รูปมันไม่รู้เรื่องเลยนะอย่างพระเจ้าก็ตัดเนี่ยไอ้กระดูกเนี่ย มันคิดไม่ได้โยมมันคิดไม่ได้มันเป็นมันเป็นอัพยากฤตธรรมคือมันไม่ดีไม่ชั่ว แต่โดยโดยหลักการของปรมัตถ์กระดูกอะไรลูกตาขนตาขนคิ้วน้ำลาย อุจจาระปัสสาวะมันคิดไม่ได้อันนี้เขาอันนี้เขาใช้คำนี้ตรงนั้นในพระสูตรไอ้พวกนี้มันคิดแล้วมันก็ไม่รู้ด้วยว่ามันชื่ออะไร เขาพูดตรงๆเลยล่ะคือมันไม่มีสมมุติบัญญัติว่ามันเป็นน้ำลายมันเป็นปัสสาวะมันเป็นอุจจาระมันเป็นกระดูกมันเป็นน้ำเมือกมันเป็นน้ำไขข้อมันไม่รู้เรื่องด้วย พูดถึงไอ้ปรุงแต่งเนี่ยมันก็ไปปรุงว่าไอ้เนี่ยนั่นแหละรวมแล้วเรียกว่าเราเห็นไหมจริงๆเราไม่มีอยู่จริงนะโยมมันปรุงแต่งอันนี้มันคุ้นชินเพราะว่า มันไอ้อวิชชานุสัยมันสะสมมาตั้งแต่ตั้งแต่มันเริ่มเกิดมีชีวิตแล้วมันก็เริ่มสะสมความคุ้นชินว่าไอ้นี่แหละคือเรา ถือถ้าพระเจ้าไม่ตรัสรู้ก็จะไม่มีใครรู้ไง อันนี้หนูลองคิดดูดีๆว่า ทั้งหมดเนี่ยทั้ง ทั้งเทวดาทั้งพรหมอรูปพรหมทั้งสัตว์เดรัจฉานนรกเปรตอสุรกายแล้วก็มนุษย์ทั้งหมดคิดว่ามีเราอยู่หมดเลย